สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 8:59 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ประธานวัฒนวานิชประธานกรรมการอำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนำคณะผู้บริหารและนายกสมาคมพุทธศาสนามณฑลซานตงสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย นายปัญญารุ่งเรืองรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนำคณะกรรมการร้านมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายโยชิทาคะซูซูกิประธานบริษัท NTN Manufacturing จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินธุรกิจสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล นายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางจันดาสายสมรประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการครบ 29 ปีในประเทศไทยนายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนำคณะกรรมการร้านการไฟฟ้านครหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 และเงินวันเปิดงานกาชาดพร้อมทั้งเงินร่วมสมทบค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบไฟฟ้าในงานกาชาดเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางจันประภาวิชิตชลชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายทศพรอสุนีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงโรคพาร์กินสันสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย นางรัศริน ลัดใหม่กุลวัฒน์นายกสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมการกุศลสมทบกองทุน 30 พฤษภาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนางมุกดาจิราธิวัฒน์เอื้อวัฒนสกุลนายกสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 9:29 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไพศาลล้อมทองอธิบดีกรมกิจการพิเศษสำนักพระราชวังนำนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการครูในปี 2563 ถึง 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆพร้อมทั้งขอพระราชทานพระราโชวาทเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานนายสุทธิพงษ์จุนเจริญประธานอุปถัมภ์การจัดสร้างปูชนียวัตถุมงคลวัดตาปะขาวหายอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานไฟพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายพระสงฆ์จุดเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษกสมโภชปูชนียมงคลวัตถุ รุ่นพุทธเทวบารมีสำเร็จสมปรารถนาเพื่อหารายได้สมทบทุนการก่อสร้างศาลาธรรมสังเวชทรงไทยพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์และรับพระราชทานผ้าไตรเพื่อเชิญไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในพิธีพุทธาภิเษกสมโภชปูชนียมงคลวัตถุรุ่นดังกล่าวในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ณ วัดตาปะขาวหายอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนายเดวิดเดรี่เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นางเอดินเดลี่ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:10 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสิหิงค์ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระที่นั่งพุทไธสวรรค์จากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารมหาสุรสิงหนาททอดพระเนตรนิทรรศการศิลปะเอเชียและหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่พบในประเทศไทยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ถึงสมัยก่อนพุทธศตวรรษที่ 18 เริ่มจากห้องศิลปะเอเชียห้องก่อนประวัติศาสตร์ห้องทวารวดีห้องลพบุรีและห้องศิลปะศรีวิชัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-18 เพื่อส่งต่อเนื้อหาไปยังอาคารประพาสพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีในประเทศไทยหลังพุทธศตวรรษที่ 18 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกราบบังคมทูลรายงานการปรับปรุงอาคารมหาสุรสิงหนาถเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมาตรฐานระดับสากลและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญตามนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลเริ่มบูรณะตั้งแต่ปี 2562 และเปิดให้บริการเมื่อต้นปี 2565 ใช้จัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะเอเชียและหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยลพบุรีซึ่งนับเป็นช่วงแรกที่ปรากฏหลักฐานอารยธรรมขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยส่วนจัดแสดงที่ทอดพระเนตรในวันนี้ได้แก่ห้องเอเชียแสดงโบราณวัตถุที่เป็นงานศิลปกรรมในภูมิภาคเอเชียใต้เอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนมากเป็นประติมากรรมในพุทธศาสนาพุทธศิลป์บางประเทศเป็นต้นแบบการสร้างพระพุทธรูปในศิลปะไทยห้องก่อนประวัติศาสตร์แสดงเครื่องใช้สมัยก่อนประวัติศาสตร์และการพัฒนาตามลำดับเช่นภาชนะดินเผาสำริดเหล็กเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและเครื่องประดับต่างๆช่วงเวลานี้มีการค้นพบโบราณวัตถุที่แลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่นที่ห่างไกลจากการติดต่อสัมพันธ์ส่งผลให้เกิดพัฒนาการทางสังคมเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมาห้องทวารวดีแสดงวัฒนธรรมทวารวดีในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12-16 ซึ่งแพร่กระจายไปตามชุมชนโบราณหลายแห่งของไทยพบหลักฐานจำนวนมากในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกส่วนใหญ่ได้แรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนาสัญลักษณ์ทางศาสนาที่เด่นชัดของยุคนี้คือธรรมจักรห้องลพบุรีแสดงศิลปกรรมที่ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมเขมรในราชอาณาจักรกัมพูชาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 หรือประมาณ 1,400 ปีมาแล้วสร้างขึ้นตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธผ่านระบบการเมืองการปกครองมีประติมากรรมชิ้นสำคัญที่จัดแสดงคือรูปพระศิวะหรือโกลเด้นบอยและรูปสตรีนั่งชันเข่ายกมือไหว้เหนือศีรษะหรือ The Kneeling Female ซึ่งได้รับมอบจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพ พลิตันกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาห้องศิลปะศรีวิชัยแสดงหลักฐานทางโบราณคดีของวัฒนธรรมศรีวิชัยช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-18 ทางตอนใต้ของไทยพบหลักฐานทางโบราณคดีวัฒนธรรมศรีวิชัยที่สำคัญคือพระคเนศศรีกรเป็นโบราณวัตถุที่ได้รับมอบเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสชวาครั้งที่2ในปี 2439 และอีกส่วนหนึ่งได้รับเพิ่มในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งนี้สามารถเข้าชมโบราณวัตถุชิ้นสำคัญเพื่อให้ทราบถึงความเป็นมาและเกิดความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของประเทศได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.
พลเอกสุริยะจุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 เวลา 9:47 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุริยุจุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีแก่บัณฑิตที่มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงสุดของแต่ละหลักสูตรรวม 6 คน จากนั้นมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันในสังกัดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประกอบด้วยวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีและวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 333 คนโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทความตอนหนึ่งว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญเพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะว่าแต่ละคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่ได้ศึกษาและเรียนมาบัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องประพฤติตนปฏิบัติงานให้สมกับวิทยาฐานะด้วยการนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติการจะทำให้ได้ดังที่กล่าวนั้นต้องอาศัยคุณสมบัติต่างๆเป็นเครื่องประกอบส่งเสริมความรู้ความสามารถอีกหลายประการคุณสมบัติที่สำคัญได้แก่ความตั้งใจแน่วแน่ความขยันหมั่นเพียรความอดทนเข้มแข็งความมีสติรู้ตัวความละเอียดรอบคอบและความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งจะเกื้อกูลให้แต่ละคนนำความรู้ความสามารถไปใช้อย่างเหมาะสมถูกต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาจึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นสร้างสมคุณสมบัติทั้งปวงนั้นให้เจริญงอกงามจะได้สามารถดำเนินชีวิตประกอบอาชีพการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญมั่นคงได้สมดังคุณค่าและความหมายของปริญญาบัตรที่ได้รับอย่างแท้จริง
ประชาชนวางพวงมาลัยและดอกไม้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีราชสกุลเทวกุลตลอดจนประชาชนจากทั่วสารทิศไปวางพวงมาลาพวงมาลัยและดอกไม้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรทั่วทุกพื้นที่ให้มีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนโดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอาหารแก่ประชาชนที่เดินทางมาด้วย
คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่บริเวณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีชมรมจิตอาสาพิทักษ์ราชบัลลังก์และประชาชนจากเขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครไปลงนามถวายพระพรพร้อมกับนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร 3 จุดคือที่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่และอาคารสำนักงาน 1 ชั้น 1 พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที.